สวัสดีนะมัน
มาแล้วโก
มาหรือยังล่ะ มึงถึงไหนละ จ้างบินพุ่งไปดูแจ็คสปีดยังงั้นเหรอ โดดยัง โอเคโดดตรงนี้แหละ เยี่ยมมาก ตัดตอนลงพื้นแนว ใกล้จะลองถึงพื้นแล้วนะ โอเค จังหวะนี้กูขออย่างเดียวมึงอย่าขึ้นหลังคาด้วยครับ ไงบ้างเนี่ย
กูไปก็กูโก
ยังเหรอ เกิดมาปุ๊บก็ได้กระเป๋าสามเกาะหนึ่ง
ก็คือสไปอะลูกทองพวง
กูยังไม่ได้ปืนเลยแมวเอ้ย
ก็ได้ลูกทองพวง ลูกทองพก รับฟามา
โอ้ได้ปืนที่อยาก โทษตะกี้เก็บเก็บ
เฮ้ยกูกดอยู่นั่นเอง
ฮะ
ว่ามันเข้า
ไอ้สัตว์สามคนเลยล่ะ ไอ้สัตว์
ตั้ง
อยู่ไหนวะ
กูมาหากู
มีตั้ง กูยังไม่หา
สามคนไม่มีศพ โอ้โห
มึงมีปืนเหี้ยอะไรไม่แน่กูได้แค่ปืนกระปอกกระโปก
มึงก็ว่าเอาเลยเม มึงก็เบาเลยเม
โอเคตอนนี้กูได้ปืนโหดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเหี้ยอะไรแหละ ตามจริงเปิดเปิดมาปุ๊บกูควรจะสวี
กูฆ่าเลยโซวีน
กูยังไม่ได้ฆ่าเลยสี่สิบคนมันหายไปหนึ่งคน คนหนึ่งหายไปไหนกูได้ก่อสะ ก่อสาม กูได้เลขสามหุ่นเหล็กเลขสาม
ได้ปืนได้เลย ก็ปืนซัดกูก็มาเบา
มีนางเว้นปืนฟ้าสุดยอดล่ะ โอ้ถ้าได้จะดีไปแต่กับเขาบาเดียวผู้ดีอย่างนั้นเหรอ คาราเจียด
มึงก็คือ
คาราเจียด
ก็
คาราเจียดอะไร จะบอกจะบอก เนี่ยไปสักพักหนึ่งก็แล้วกัน คาราเจียด
ฆ่ามัน
เอาอัดคลิปไปเรื่อยๆดิ
บอดมึงมึงมึงทำเพื่อนกู
มึงตาย โอ้โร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 
ปังปัง กูเก็บสาม
ผมเล่นไม่เก่งเข้าใจปะ
สี่
ขอตั้งชื่อคลิปว่า
ห้า
แม่ครับแม่ครับพี่เอา Free Fire เอาชีวิตรอด อี พี หนึ่งหรือเปล่าเนี่ยไม่ไม่ครับกูมี ทำไมครับ
เลิกเล่นไหมครับคืออยากเล่น Free Fire สักตา
ไม่ครับมึงจะเล่นไหมล่ะตอนนี้กูทำมาได้ถึง อี พี สองแล้วนะ
ไหมครับกูไม่มีเว้ย
แม่มึงก็ไม่ให้โหลดด้วยใช่ไหม เป็นไง
พี่พันยาก่อน
คราจีริคราจีริ
บอสสมวดเลยครับความเชิญ
นะครับ
เชิญรถ
เออคราจีริขอนั่งก่อนก็แล้วกันนั่งนอนกินนอนนั่นเองครับท่านผู้ชม
ก็กูเลยยี่สิบเอ็ด
ตามจริงกูก็ ยี่สิบเลยเหรอ ตามจริงกูก็อยาก stream อยู่นะ stream Free Fire สักสิบห้า กูขอนั่งอยู่ว่างนี้เด้อ มึงไปหาลง ลงเกี่ยวข้าวทำไมเนอะ เขาเรียกว่าหอ
นั่งเล่นอยู่นี่ก่อน
แต่กูร้อนนะ
เออร้อนก็หันพัดลมมา เออ เนี่ยช่วยแล้ว
ชอบเลยเหรอ โอ้ชิโอ้ดัดเออ วัดแนวเลยคอร์ดีรัด ฆ่าคนไปเลยเหรอคน โอ้ดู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 
กระเป๋าค่ะ เลิกกระเป๋าเลย
กูได้กระเป๋าสามตั้งแต่โดนแล้วครับลงมาปุ๊บได้กระเป๋าสามปุ๊บเข้าใจป่ะ
กูได้กระเป๋าห้า
วัด มีด้วยเหรอกระเป๋า
มีเลยนะก็ดีได้กระเป๋าห้า กูก็ไม่เห็นคนแล้วครับกูก็ไม่เห็นคนแล้วครับ
กระเป๋าห้า
แล้วก็จะมาทำที่ โอ้โห
มึงไม่ได้คลิปกับกูไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
แทงใจดำจัง
ก็
What the fuck
ไม่
ไอ้สัตว์
เออ
ขอ
ก็จะกับใครเอง
ถ้าสั่งของก็ไม่บอกกูนะ ท่านผู้ชมดูการเกาตูนะครับ
โอ้
แล้วกูนอนทำเพื่อ อืม อีตาเออ สงสัยมีคนเลือก airdrop อยู่ข้างบนสินะ
ขึ้นละแม่
อะไรวะ What the mail เลยกู ดูนี่กูต่อยกำแพงอ้าดาว เร็ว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 กูตายแล้ว เร็วเร็วเร็วนะ เร็วเร็วตอนที่มันกลางวะกลางวะ กลางวะ มึงกลางไอ้วะ ปืนลั่น นั่นน่ะไม่ต้องทิ้งยาแล้วกูเก็บกระเป๋าไม่ได้ มาเก็บยาดิเพื่อน ลั่น ปรับปรุงได้แบบจีเนียมากกู วะ อ่าตึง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 
พาที่คน โอ้
เออ
ครูเคนมองมาค่ะ
วัด วัด มึงเวลเท่าไหร่ห้าสิบแปด
อืม
ขอดูประวัติดิ
อ่อนเป็นเพื่อนเลย
ขอดูประวัติหน่อย
ทุกคนเป็นเรื่อง
ขอดูประวัติดิ
มึงส่งไหมครับปะ ไปเล่นไหมครับ
โอเคพวกเราก็จะไปเล่นไหมครับกัน